ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้
ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง ดำเนินการปฏิบัติการตรวจค้น จับกุม ผู้ค้า ผู้เสพ และผู้ติดยาเสพติด ตามแผนปฏิบัติการ No Drugs No Dealers ผนึกกำลังสร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติด โดยชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการป้องกันปัญหายาเสพติดระดับจังหวัด และระดับอำเภอ ได้ออกปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมในพื้นที่จังหวัดระยอง เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตามเส้นทางสำคัญ เพื่อควบคุมพื้นที่เสี่ยง ปัจจัยเสี่ยง มิให้เป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กและเยาวชน แหล่งแพร่ระบาดของยาเสพติด และการลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ ผลการปฏิบัติการตรวจค้น จับกุม ผู้ค้า ผู้เสพ และผู้ติดยาเสพติด ตามแผนปฏิบัติการ No Drugs No Dealers ผนึกกำลังสร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติด พร้อมดำเนินนโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง ผลการปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยอง
ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จับกุมผู้ต้องหาจำนวน สิบห้า คดี ผู้ต้องหา ยี่สิบสอง คน แยกเป็นข้อหาจำหน่าย เจ็ด คดี ครอบครอง สี่ คน ของกลาง ยาบ้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เม็ด ไอซ์ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดห้า กรัม
สอง ผลการปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอ
ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จับกุมผู้ต้องหา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คดี แยกเป็นข้อหาจำหน่าย หกสิบสี่ คดี ครอบครอง ห้าสิบเก้า คดี เสพ เก้าสิบสี่ คดี ของกลาง ยาบ้า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เม็ด ไอซ์ สองร้อยเก้าสิบหกจุดสี่เก้า กรัม เคตามีน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม เอ็กซ์ทาซี เจ็ดร้อย กรัม สาม ผลการจับกุมของตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จับกุมผู้ต้องหา สองพันหกสิบห้า คดี ผู้ต้องหา สองพันเก้าสิบสอง ราย แยกเป็นข้อหา จำหน่าย สามร้อยสามสิบสี่ คดี ครอบครอง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คดี ครอบครองเพื่อเสพ หกสิบแปด คดี เสพ แปดร้อยแปด คดี ของกลาง ยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เม็ด ไอซ์ สามพันเก้าร้อยหกสิบจุดห้าสาม กรัม เคตามีน สามร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสาม กรัม สี่ ด้านการประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง ผลิตและเผยแพร่ข่าว หนึ่งร้อยสิบสอง ข่าว มียอดเข้าชมรวมกว่า สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง จัดทำโดย ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง